ดีครับ อันนี้ผมพามาดูตู้ ตู้สมาร์ทฟาร์มนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายการทำงานเลยแล้วกันนะครับ คือตอนนี้ตู้นี้จะแบ่งเป็นสี่ระบบ หลักๆนะครับ ก็คือมี สำหรับ แปลงปลูกผักครับ มีบ่อปลา มีเล้าไก่ แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ ซึ่ง แปลงปลูกผักเนี่ยก็จะมีสองโหมดด้วยกันครับ ก็จะมี โหมดอัตโนมัติกับโหมดตั้งเวลาครับ ถ้าเราเลือกเป็นโหมดอัตโนมัติปุ๊บ ระบบจะทำการรดน้ำแปลงผักเนี่ยผ่านความชื้น ในดินนะครับ ถ้าเกิดความชื้น ถึง ตัวที่เราเซตไว้นะครับ เช่นอันนี้มีอยู่ที่ สมมติอยู่ที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็แม็กอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ระบบก็จะทำการถ้าเกิดตก ค่าความชื้นนะครับ ตกลงมาถึง สามสิบ ก็จะทำการ on เพื่อลดน้ำครับ พอถึง ห้าสิบ ก็จะ off ไปนะครับ อันนี้คือเวลาที่ตั้งรดนะครับ ทุกครั้งที่มีการรดน้ำเนี่ยรด ทุก ห้า นาที แล้วก็หยุดที่ หนึ่ง นาทีครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถตั้งได้นะครับ ว่าสมมติให้เราลด ที่ สิบ มา สิบห้า นาที แล้วก็หยุด ไป ห้า นาทีนะครับ ครับ อันนี้สามารถตั้งได้เป็นเวลา การรดน้ำแล้วก็หยุดเพื่อให้ น้ำมันไหลลงไปในดินเพื่อวัดความชื้นในดินอีกทีหนึ่งนะครับ ระบบถัดมาจะเป็นระบบ แมนนวลครับ ควบคุมด้วยมือครับ ก็จะสามารถ on off ได้เลยครับ เห็นไหมครับ
ให้ดู อ่า
โอเค แล้วต่อมาก็จะเป็นระบบตั้งเวลานะครับ ระบบตั้งเวลาก็จะมีอยู่สองช่วงครับ สองช่วงก็คือช่วงแรกก็คือช่วงนี้ ช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ก็ระบุไปว่าเราต้องการ ให้ระบบทำงานวันไหนครับ อันนี้ก็คือระบบจะทำงาน สมมติผมจะตั้งให้ทำงานจันทร์ ถึงศุกร์ครับ จันทร์ถึงศุกร์เปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ครับ ให้ลดตั้งแต่ แปดโมงเช้าครับ แปดโมงเช้าแล้วก็หยุดที่ เก้าโมงครับ ก็ตั้งแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ช่วงที่สอง สมมติว่าช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่าครับเสาร์อาทิตย์เราก็ตั้งให้สมมติ เราอยากตั้งให้มันลดที่เก้าโมงเช้าถึงสิบโมงครับ อันนี้ก็คือสามารถตั้งได้เลย แล้วก็เดี๋ยวระบบจะทำการ on off ตามเวลาที่เราตั้งไว้ครับ อันนี้คือระบบของการปลูกผักนะครับ ซึ่งแปลงผักก็จะต้องเลือกเป็นโหมดก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอัตโนมัติหรือว่าเป็นตั้งเวลาครับ ในส่วนถัดมาเป็นส่วนของบ่อปลาครับ บ่อปลาก็จะแบ่งเป็นบังคับด้วยมือครับอันดับแรกครับ ก็จะมีอยู่สอง สองเอาพุตด้วยกันนะครับ ก็คืออันแรกคือเติม เติมน้ำปลาครับ อันนี้คือการบังคับเติมน้ำปลาครับแมนนวล
อันนี้ y หนึ่งเนาะ
ครับ
y หนึ่ง
ก็อันต่อไปเป็นให้อาหารปลาครับ
y สองนะครับ
อ่าครับ
ก่อนหน้านี้เป็น y ศูนย์
ครับ ต่อมาเป็นให้อาหารครับ ให้อาหารก็ concept จะเหมือนตัวแปลงปลูกผักเลยครับ ก็จะตั้งวันเวลาว่าเอ้ยจันทร์ถึงศุกร์หรือว่า อ่า
ทุกวัน
ทุกวันก็ได้ครับ
อ่าครับ
ทุกวันอ่าอันนี้ตั้งไว้ที่ สิบโมงถึงสิบโมงสี่สิบ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของให้อาหารนะครับ
ครับ
อาจจะมีช่วงเวลาเดียวครับ แล้วก็เติมน้ำปลาก็อาจจะเติมตอน วันเสาร์อาทิตย์อย่างเดียวครับ เติม ครั้งละหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้ครับ เช่นแปดโมงเช้าเหมือนกันครับ แล้วก็หยุดตอนเก้าโมงครับ
ครับ
ส่วนเราอยากจะเปิดใช้อีกช่วงหนึ่งก็เปิดได้ครับ แล้วแต่เราครับ ต่อมาจะเป็นเล้าไก่ครับ เล้าไก่ก็จะมีอุณหภูมิขึ้นมาโชว์ครับ อุณหภูมิความชื้นในอากาศครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นค่าที่ออกมา
ตัวนี้นะ ครับ
ตัวนี้นะครับ ในทางเหมือนกันก็คือบังคับมือเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสองส่วนหลักๆ ก็คือ output ก็คือเปิดไฟแสงสว่างไก่ครับ
อันนี้ y สี่นะครับ
ครับ แล้วก็ให้อาหารไก่ครับ
y ห้า
อ่าครับ
เอ้ย y y สาม y สี่เนาะ y สาม y สี่เมื่อกี้
อ่ามีไว้นี้ประมาณนี้ครับ
อ่าครับ
โอเค
โอเค
แล้วก็อันนี้ก็จะแบ่งเป็นส่วนของการให้อาหารครับ ก็จะตั้งเวลาเหมือนกันครับแล้วก็
เหมือนกันเนาะ
เปิดไฟครับ ก็จะตั้งเวลาเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ปั๊มน้ำครับ ปั๊มน้ำก็จะมีการการเหมือน enable ของตัวปั๊มน้ำ on off บังคับครับ
ครับ
โอเค
อันนี้ y หกนะครับ
เป็น ครับ
y สุดท้าย
แล้วก็การตั้งเวลาครับ ตั้งเวลาปั๊มน้ำจะมีแค่ช่วงเวลาเดียวนะครับ ก็คือเราต้องการให้ enable ปั๊มน้ำ ทุกวันไหม แล้วก็ตั้งแต่ กี่โมงถึงกี่โมงครับ ก็เราที่เซตที่ตัวนี้เลย หรือว่าเราไม่ใช้ก็ได้ เราจะ เปิดใช้งานตลอดก็เปิดตรงนี้ได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ concept การใช้งานของเครื่อง สมาร์ทฟาร์มตัวนี้ครับ
ครับ